มาแล้ว
นั่นนี่มันเจ็บ
ใช่แม่ทำโทรศัพท์แตก
ทำไมเดีย
ไม่เป็นไรลูก มันยังใช้งานได้อยู่อู้พี่บีบีบมั่ง อึ๊บน้องเสื้อเปื้อนนะลูกอู้บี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 
อืม
โอ้โหโอ้โห โอ้เก่งจังเลยค่ะนี่ฝีมือพี่วิว แล้วอะไรอีกเอาสีอะไรอีก อ่ะ
สีม่วง
สีม่วง
เอามาดูมาเดี๋ยวหน่อยดิ
มาเจาะรู
รีวิวรีวิวสีม่วงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เราเดินไปแล้วเนี่ย
รีวิว รีวิว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะแม่จำไม่ได้เลย
จะโบบโบ
purple โอเค อุ้ยได้ไหมแม่ดูสิ มันตันหรือว่าลูกอุ้ยเอ้ามันออกนี่รีวิวไม่ออกเอง อะไรนะสีอะไรนะพ่ออะไรนะ
บโบ
purple อ๋อ อึบ อึบโอ้โหเก่ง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  แม่ช่วย เห็นไหม May I help you? โอเค
โอเค
โอ้ว้าว so beautiful ไหมรีวิว
ย้อนในข้างในขอบิวหน่อยขอบิวนี่กัน
อ่ะ
เจ๊
ทำไมบีบแล้วหัวสั่นแล้ว เนี่ยออกไหมอ๋อ หนูต้องบีบตรงกลางนี่ลูกตรงกลางนี่แม่บีบ สีมันจะหมดแล้ว อ่ะแม่อยากได้พู่กันมาระบายระหว่างสีส้มกับสี purple เหรอ orange กับ purple เหรอ mix ใช่ไหม mix แล้วมันจะเป็นสีอะไร
มาแม่
mix สิน้อง mix สิ เฮ้ยมันเป็นสีอะไรเนี่ยเพราะมันผสมกันแล้วมันเป็นสีอะไรอะรีวิว Oh my god what is color Oh my god โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่ชอบเอาอีกเอา อีก
May I help you?
I help you.
โอเค แม่จะทำเป็นสีอะไรนะ Rainbow rain rainbow rain rainbow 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 rain rainbow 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 รีวิว อีแล้วก็อะไรลูก อีแล้วก็อะไร ฮะ จำได้เปล่า อีแล้วก็อะไร
ไหนนะ
อีแล้วก็ไม่ใช่เก้าอี้ <laughs> ไม่ใช่เก้าอี้
ให้ดูไหม
อีแล้วก็อะไรเออ
ไม่ให้ดูไหมเนี่ย
อ๋อจะมาดูกับแม่เหรอ อีแล้วก็เออ
ให้ดูกับแม่ มาจะกลับแม่ไว้เนี่ย
ได้ อ่ะ รีวิวทำได้ไหมล่ะ ทำแบบที่แม่ทำเนี่ยแม่เอาสีมาผสมกันอ่ะทำได้ปะ ทำไหม
ได้
โอเคอ่ะหนูมานั่งทำ หนูนั่งทำเลย ทำแบบที่แม่มาสอนหนูนะนี่เอาเป็นกลมๆนะกลมๆอย่างนี้นะกลมๆกลมๆอย่างนี้นะ
กลมๆหน่อย
อย่าง ม้วนม้วน <laughs> เอามันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไป
เอาใหญ่นี่เป็นตัวใหญ่
นี่ยำงี้ไหม
อันเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่กลมๆ
เอากลมๆแบบเล็กๆแบบแม่ทำเนี่ยทำได้เปล่า
ทำได้
โอเค you can make it
อ่ะ
มันใหญ่เกินไป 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 รีวิวแกล้งแม่ทำไมเนี่ยกลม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  กลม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 
กลมๆแบบนี้ใช่ไหม
ทำนี้ โอ๊ยมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไป โอ้ยแม่ล้มแม่ล้ม ดูสิเนี่ยฝีมือพี่วิวเนี่ย เอ้า เอ้าแล้วกันแล้วกัน อ่ะกลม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 
ทำหน่อยกลมกลมกลม
มันใหญ่เกินไป
กลมกลมกลม
เร็วเร็วเร็วสีตรงนี้สวยมากเลย
กลม กลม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 
รีวิวทำลายของแม่ไปแล้ว Oh my god, what are you doing?
เย็นเจอกัน ได้
What is color?
เจอกันได้
ขมุกขมัว color right?
ได้
รีวิว ดูลูกสาวเล่น เอ้ย